อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวเตติคนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสียระเทติโนนะโมโอมาตยาราภาสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาเตียตาสตาสวัตุตยาสปินะโมกาลาปปาเวนวิกาจันตุปาทวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวเตติคนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสียระเทติโนนะโมโอมาตยาราภาสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาเตียตาสตาสวัตุตยาสปินะโมกาลาปปาเวนวิกาจันตุปาทวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวากขาตาเสวเตติคนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสียระเทติโนนะโมโอมาตยาราภาสรตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาเตียตาสตาสวัตุ ตยาสปินะโมกาลาปปาเวนวิกาจันตุปาทวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมกาลาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา
ขอให้ชาติไทยพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์จงยืนยงดำรงมั่นเป็นหลักชัยของไทยปราศจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งหลายทั้งสิ้น ขอให้ประชาชน บนผืนแผ่นดินไทยผู้สุจริตใจประกอบกิจจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุขพ้นจากความยากจนเข็ญใจ ปราศจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งสิ้น ข้าพระเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขออำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงเป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้เกิดปัญญาญาณทั้งชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเถิดขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนที่เคยร่วมการงานทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลบุญนี้สำหรับท่านผู้ปฏิบัติวิปัสสนาขอให้พาได้พบประสบสี ขอให้พบนิพพานและญาณมุนีในชาตินี้และชาติหน้าทั่วกันเทอญ